สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณเข้าสู่รายการบ้านสีขาว ทางนัททีวีที่นี่ที่เดียวกับดิฉันเปิ้ลอนามาน วันนี้ค่ะ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ อาจจะแปลกตาไปธรรมดาคุณคุณจะเห็นดิฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้หมุนสีแดงๆ แต่วันนี้เอ๊ะทำไมกล้องจะส่องลงมานั่งกับพื้นพระเพียบแต้อย่างนี้แน่นอนค่ะ แขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ค่ะ ได้รับความกรุณาจากท่านพระครู วิเทศศรีวิเทศธรรมคุณค่ะ ท่านเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานี่แหละค่ะสำหรับคุณคุณที่กำลังคิดว่าธรรมะจะอยู่ในใจหรือว่าการทำบุญทำทำยังไง บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยเอ่อรู้ซึ้งถึงในทางประเพณีทางศาสนาดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างจะพูดกับพระ เอ๊ะ จะเรียกท่านว่าอะไรดีนั่นแหละค่ะ วันนี้ นำมาแจกด้วยเรื่องราวของสวดมนต์แปลวัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์มลรัฐแคลิฟอร์เนียนี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวของนี่ดิฉันชอบบทนี้บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ค่ะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแค่นี้แหละจนจบคุณท่องได้หรือยังเวลาที่เกิดอะไรขึ้นหนังสือเล่มนี้นี่แหละค่ะ ดีมากๆทีเดียวถ้าวันนี้เรามีแจกให้ฟรีๆด้วยทางรายการนะคะ นี่แหละเป็นสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวด ตั้งแต่ทำวัดเช้าทำวัดเย็น แล้วก็ยังมีเรื่องราวของคาถาคำลา นี่แหละคำถวายสังฆทานคุณท่องเป็นหรือเปล่าคำถวายผ้าป่านะคะ แล้วก็ยังมีการแสดงเคารพพระพิธีลาสิกขา แล้วก็ยังมีกิจของภิกษุเอบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะ นี่แหละดิฉันก็ แน่นอนละค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งเล่มเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ถ้าคุณคุณอยากจะได้เป็นเจ้าของ วันนี้เราแจกให้ สำหรับทุกท่านที่ดูรายการนี่แหละค่ะ เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอนะคะ ก็คือวัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์นี่แหละค่ะ ก็โทรศัพท์ไป ขอกันได้ แต่ยังไงแล้วก็ เพราะว่าหนังสือเล่มใหญ่มากก็ทำบุญด้วยละกันนะคะ จะ ส่งมาให้ท่านสแตมสิบดวงหรืออะไรก็ว่ากันไปนี่แหละค่ะ ก็สอบถามรายละเอียดกันได้ที่วัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์เบอร์อยู่หน้าจอแล้วนะคะ เราแจกให้ฟรีๆสำหรับทุกท่านที่ดูรายการอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านพระครูศรีวิเทศธรรมคุณท่านเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์ค่ะ จะมาสนทนาธรรมกันในวันนี้กับเรื่องราว เรียกว่าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบก็ได้ว่าเอ๊ะเวลาเราทำบุญเนี่ยจะได้บุญให้ทำยังไง ลืมกรวดน้ำแล้วจะได้หรือเปล่า หรืออะไรอีกหลาย ๆคำถามที่เราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ ถามปัญหามีส่วนร่วมปรึกษาปัญหาธรรมะกับพระคุณเจ้าด้วยแหละนะคะ กับหมายเลข แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง เก้า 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 ค่ะกราบนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ
เป็นก่อน
ค่ะ กลับนิมนต์เรียนถามถึงวัดสุทธาวาสค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือแค่บางส่วนจริงๆแล้วก่อตั้งมานานยังคะท่าน
วัดสุทธาวาสเริ่มก่อตั้งมา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
ถึงตอนนี้ก็ประมาณ สิบสาม ปี
ค่ะ
ตอนแรกเราก็เช่าเขาอยู่ก่อนที่ออนทาริโอประมาณ สิบเจ็ด เดือน
อ๋อไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เอายังไม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็เริ่มแรกๆก็
ค่ะ
มีโยมมาประมาณสักสิบกว่าครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็หลังจาก สิบเจ็ด เดือน
ค่ะ
เราก็ย้ายมาอยู่ในที่ปัจจุบัน ก็อยู่ในที่ปัจจุบันตั้งแต่ปี
ค่ะ
เก้าแปด เดือนกรกฎาคม
ค่ะแล้วก็
ก็มีการพัฒนามาโดยลำดับเจนพร
ค่ะตอนนี้หลายๆท่านก็อาจจะทราบนะคะคุณผู้ชมค่ะว่ากำลังจะสร้างโบสถ์
ใช่เจนพร
สร้าง พระอุโบสถศาลา
สร้าง สร้าง
ค่ะ
รัตนอุโบสถศาลา
ค่ะ ความเป็นมาเอ่อเราได้วางศิลาฤกษ์เมื่อ
เจนพรได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบหก
ค่ะ
พฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีการก่อสร้างอะไรกันเมื่อไหร่คะท่าน
คือตามจริงรัตนอุโบสถศาลานั้นเนี่ย ได้ ยื่นเรื่องต่อทาง Riverside County เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้รับ การทำประชาพิจารณ์คือชาวบ้านเขาเห็นด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการในเรื่องแบบ
อ๋อนี่คือรูปนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบนี่คือแค่เป็นภาพจำลองใช่ไหมคะท่าน
มาเรื่อยๆ ใช่ อ๋อเป็นภาพจำลองสามมิติเจริญพร
ค่ะ ค่ะเป็นการภาพจำลองของรัตนอุโบสถศาลาวัดสุทธาวาสนะคะค่ะค่ะความคืบหน้าไปถึงไหน
ก็ความคืบหน้าตอนนี้ก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยในการที่จะได้ building permit มาแล้วก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างเพราะว่าเราจะต้องสร้างให้เสร็จภายใน
ค่ะ
ห้า ปีตามกฎหมาย
ค่ะอย่างที่หลายๆคนทราบอยู่แล้วเวลาสร้างโบสถ์ต้องใช้ปัจจัยเป็นจำนวนมากทีเดียว
ก็ก็จำนวนมากฮะ
ค่ะ คุณคุณที่กำลังชมรายการอยู่ถ้าจะ ร่วมกันทำบุญกับวัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์นะคะเพราะว่าวัดหนึ่งจะสร้างโบสถ์ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองแล้วก็เป็นบุญเขาเรียกว่ามหากุศล
ครั้งเดียวอาจารย์พรฮะ เอ่อคือต้องบอกว่าเป็นมหากุศลเพราะว่าเป็นแหล่งเกิดของ พระสงฆ์
ค่ะ
ในการที่จะไปทำหน้าที่ทางพระศาสนาในด้านอื่นๆ
ค่ะแล้วในรัตนอุโบสถศาลาเนี่ยค่ะ เป็นถึงสองชั้น
อ๋อลักษณะอุโบสถศาลานี่เป็นลักษณะ ทรงไทยประยุกต์สองชั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื้อที่ใช้สอยเนี่ยหมื่นสองพันตารางฟุต
ค่ะ เป็นโบสถ์อย่างเดียวแล้วก็ชั้นล่างเป็นอาคารชั้นเรียนของเด็กอะไร
อ๋อชั้นชั้นบนจะเป็นจะเป็นอุโบสถ
ค่ะ
แต่ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นที่เรียนหนังสือแล้วก็ที่ปฏิบัติธรรมเราก็มีห้องปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆมีห้องสมุด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือคือที่วัดสุทธาวาสนั้นเนี่ยก็จะสอนทั้ง ชาวชาวชาวไทย
ค่ะ
ชาวเอเชียแล้วก็พร้อมด้วยชาวท้องถิ่นที่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในบริเวณนั้น
ค่ะ
อาจจะมาจากบริเวณที่ไม่ไกลนักก็มาเรียนพุทธศาสนา
ค่ะ นี่แหละค่ะ คุณคุณก็ร่วมกันทำบุญได้นะคะ เพราะว่าต้องใช้ปัจจัยในการสร้างโบสถ์แต่ละโบสถ์เนี่ยก็เป็นจำนวนเงินถึงค่อนข้างเยอะทีเดียวละค่ะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องที่จะสนทนาธรรมกับ พระคุณเจ้าในค่ำคืนนี้มีญาติโยมฝากคำถามเรื่องธรรมะมามากมาย
อาจารย์พรฮะ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญทำอย่างไรคะท่านขาทำบุญยังไงคะบางท่านก็อาจจะเออย่างเปิ้ลตัวเปิ้ลเองเนี่ย เอ่อ จะทำบุญก็คิดว่าเราร่วมกันสร้างโบสถ์ไปทำบุญด้วยโดยที่เรามีสตางค์น้อยๆแต่เราใช้แรงกายในการตะโกนบอกบุญชาวบ้านเขามาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ฮะฮะ ใช่ฮะ
<laughs> อะไรที่เอออย่างนี้เรียกได้บุญไหมคะ
คือคือตามจริงในเรื่องของ ของการทำบุญเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็มีอยู่หลายวิธีด้วยกัน
ค่ะ
แต่ก็อยากจะเริ่มตรงนี้ว่าการที่เรามาใช้ภาษาไทยในปัจจุบันเนี่ย บางทีเราก็เข้าใจไม่ตรงตามที่ พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นว่าการที่เราจะทำบุญนั้นเนี่ยเราจะต้องทำกับพระสงฆ์
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าเราไป ให้ทาน
ค่ะ
ไปให้ทานกับคนยากคนจนหรือว่าให้ทานกับสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็เรียกว่าทำทาน
อ๋อค่ะ
แต่ความจริงนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะ ให้ทานแก่พระสงฆ์เช่นว่าเราเอาภัตตาหารเช้าไปถวายพระ
ค่ะ
หรือว่าเราไปสร้างอุโบสถหรือไปอะไรต่างๆรวมทั้งเราไปให้ทานแก่คนยากคนจนเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าการทำบุญทั้งนั้น
อ๋อ
เรียกว่าการทำบุญทั้งนั้นแต่ทีนี้ว่าลักษณะของการทำบุญนั้นเนี่ยก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ
ว่าเราทำบุญด้วยความเคารพในผู้นั้น
ค่ะ
หรือว่าเราทำบุญเพื่อที่จะสงเคราะห์
ค่ะ
อันนี้ก็ก็ต้องต้องควรจะเข้าใจตามนั้นแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจก็ตามแต่ว่าขอให้ให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้อย่างนั้น
ก็คือมีหลายรูปแบบเลยถึงแม้จะทำบุญกับทำทานกับคนขอทานข้างถนนก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ ก็เป็นการทำบุญเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยค่ะหลายๆคนที่ถามขึ้นมานะคะก็คงเข้าใจแล้วและถ้าคุณคุณมีปัญหาเรื่องราวของธรรมะ
ฮะ
โทรศัพท์มาปรึกษาเรื่องราวของธรรมะกับท่านพระครูได้เลยกับ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง เก้า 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 หรือถ้าไม่กล้าถามเองอายแล้วก็ก็ฝากคำถามไว้กับทางทีมงานของเราได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำบุญทำบุญด้วยการทำทานคนยากจนการสร้างโบสถ์สร้างวัดนี่เป็นมหากุศลขั้นเรียกว่าชั้นไหนท่าน
คือในเรื่องของการทำบุญด้วยการ สร้างโบสถ์หรือการสร้างศาลานั้นเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็กล่าวว่าเป็นบุญที่ให้ผลโดยไม่ขาดสาย เพราะเหตุว่ามันมันอยู่ที่การใช้สอยนะอาจารย์พรอย่างเช่นว่าการที่เราสร้างบ่อน้ำเราสร้างสะพาน เราสร้างที่พักสำหรับคนเดินทางหรือว่าสร้างอุโบสถศาลาอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าคนเนี่ยจะต้องมาใช้สอยสิ่งที่เราสร้างอยู่เสมอ
ค่ะ
เมื่อมีคนมาใช้สอยเราผู้สร้างก็จะได้บุญอยู่ตลอดก็เรียกว่าการทำบุญโดยที่ได้บุญโดยไม่ขาดสายจนพอ
ค่ะ แล้วเราทำบุญยังไงที่ขาดสายคะท่าน
ทำบุญขาดสายก็หมายถึงว่า ประโยชน์ใช้สอยในการที่เราทำน้อยหรือว่าทำเป็นครั้งคราว
เช่นอะไรคะท่าน
ยกตัวอย่างเช่นว่าเรา ช่วยเหลือคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนอะไรต่างๆมันก็เฉพาะ
อ๋ออย่างเปิ้ลให้ทางขอทานก็จบกันไป
เฉพาะเป็นช่วงนั้น
อ๋อ
มันมันไม่ใช่มันมันให้ผลตลอดสาย ตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะ แล้วก็อย่างไงที่เรียกว่าได้บุญมากกว่ากันนะคะท่าน
คือการ
ต้องต้องต่อเนื่องถึงจะได้บุญมากกว่าล่ะ
การการที่เราทำบุญอะไรที่ว่าได้บุญมากกว่ากันนั้นเนี่ยประโยชน์ของการใช้สอยนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือบุญของผู้ที่เราทำยกตัวอย่างเช่นว่าเราทำบุญกับกับพระอรหันต์อย่างสมมุตินะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราทำบุญกับพระอรหันต์เนี่ยแน่นอนผลก็ย่อมที่จะได้มากกว่าทำบุญกับคนธรรมดามันอยู่ที่ว่าคุณของผู้ที่เราทำให้นั้นเนี่ย เขามีคุณอย่างไร
ก็คือพระสงฆ์
พระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์
ค่ะ
พระสงฆ์แต่ว่าก็ต้องบอกด้วยว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีศีลบริสุทธิ์ กับพระสงฆ์ที่มีศีลไม่บริสุทธิ์นั้นก็มีบุญกุศลที่แตกต่างกันก็อยู่ที่ว่าคุณภาพของผู้รับเป็นอย่างไรซึ่ง
จำเป็นต้องใช้เงินมากๆถึงเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ถึงจะได้บุญมากกว่าการที่ทำบุญสิบบาทหรือเปล่าคะท่าน
คือคือตามจริงเนี่ย การที่เราจะทำบุญให้ได้บุญมากหรือบุญน้อยเนี่ยก็คงจะประกอบด้วยเหตุ สักสามประการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ประการแรกก็คือว่า ผู้ทำ นะฮะผู้ผู้ทำนั้น เป็นอย่างไร
ค่ะ
และประการที่สองก็ของที่เราทำได้มาโดยบริสุทธิ์หรือไม่ ประการที่สามก็คือความตั้งใจของเรา
ค่ะ
ว่าเราตั้งใจอย่างไรอะไรแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นผลต่อเนื่องถึงการทำบุญของเรา
น่าค่ะ กราบเรียนนิมนต์ถามค่ะ ท่านขาเมื่อกี้บอกว่าการทำบุญให้ได้บุญค่ะ
ฮะ
กับมาทีมาถึงบางท่านเขาคิดว่าอย่างตัวเปิ้ลเองบางครั้งก็คิดว่าการปล่อยสัตว์
ฮะ
ปล่อยปลาไหล ปล่อยเต่า ปล่อยหอยขม แล้วทีเราไม่ทราบว่าพอปล่อยไปแล้วเขาไปตายอย่างเงี้ยบาปไหมคะ
ฮะ คืออันนี้ก็ก็ต้องดูที่เจตนานะครับ
ค่ะ
ว่าเจตนานั้นเนี่ยเราต้องการปล่อยสัตว์ เพื่อเพื่อการสะเดาะเคราะห์หรือเพื่ออะไรต่างๆก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการที่จะให้เขาตายหลังจากที่เราได้หาข้อมูลโดยถ่องแท้แล้วว่าเราจะไปปล่อยตรงนั้นตรงนี้ที่เขาอนุญาตให้ปล่อย
ค่ะ
เราก็ไปปล่อยที่นั่นแล้วถ้าเผื่อมีผลทำให้เขาตายนั้นมันก็ เป็นผล เป็นผลอีกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ก็ไม่ควรที่จะไปเพราะว่ามันมันอยู่ที่เจตนาของเรา
ค่ะ
ว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปทำลายชีวิตเขาเพียงแต่ว่าเราปล่อยเขาไปอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ แล้วก็ ที่ท่านบอกไปแล้วว่าการทำบุญกับพระสงฆ์เนี่ยจะได้บุญมากกว่าการทำบุญกับคนธรรมดา หรือว่าคนพิการคนตาบอดนี้จะได้ไหมคะท่าน
อ๋อถ้าเทียบกับพระสงฆ์ใช่ไหมจนพร
ค่ะ
อ๋อก็ก็แบบนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณของผู้รับนั้นเป็นอย่างไร
เพราะว่าบางคนเขาก็ชอบทำบุญกับคนที่เอ่อไม่ค่อยสมประกอบอย่างเช่นคนพิการคนตาบอด
อ่า อ่า
แล้วทำบุญกับพระสงฆ์ที่อาพาธที่โรงพยาบาลสงฆ์จะได้มากกว่าเดิมเปล่าคะท่าน
อ๋อก็ก็เขาต้องการเนี่ยนะฮะคือคือพระสงฆ์เขาต้องการแล้วก็ท่านก็มีคุณในการรักษาศีลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญที่ได้ผลมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อีกคำถามหนึ่งค่ะท่านขาเป็นคนเข้าวัดทำบุญตักบาตรถือศีลอยู่เป็นประจำ
จันพร
นะคะแต่กลับเป็นคนที่ชอบนินทากาเลไม่มีน้ำใจกับคนปกติคิดร้ายต่อผู้อื่น
ฮะ แล้วแล้วยังไงฮะ
ถือเป็นบาปไหมคะ เหมือนเออ
คือคือคือในส่วน
ปากถือศีลใช่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ
คือคงจะต้องแยกกันนะฮะในส่วนที่เขา
ค่ะ
เข้าวัดฟังธรรมทำบุญอะไรต่างๆนั้นก็เป็นบุญกุศล
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่เขาอาจจะไปนินทาว่าร้ายคนก็ก็ถือว่าเป็นบาปก็ก็ก็เป็นบาปก็ไม่รวมกัน
ก็คือเขาล้างอันนั้นไปได้เหรอคะ
อ๋อมันไม่ได้ล้างนะฮะมันมันเป็นลักษณะแบบนี้จันพร สมมุติว่าเราเคยทำบาปไว้นะฮะเราเคยทำบาปไว้
ค่ะ
แล้วก็บาปนั้นเปรียบกับสีแดง
ค่ะ
ที่อยู่ในแก้ว infinity ที่เติมไม่เต็ม
ค่ะ
และทีนี้เราก็สำนึกในบาปที่เราทำเราก็มาทำบุญกุศลอยู่บ่อยๆก็เหมือนกับน้ำบริสุทธิ์ที่เติมไปในแก้ว infinity ที่เติมไม่เต็มนั้นทีนี้พอเติมพอเติมน้ำบริสุทธิ์ไปบ่อยๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นสีแดงนั้น
ค่ะ
แต่ไม่ใช่หมายความว่าบาปมันหมดไปหรือมันหายไปเพียงแต่ว่ามันไม่มีพลัง ที่จะมาทำอะไรเพราะว่าบุญกุศลที่เราเติมเข้าไปมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้บาปที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยมันถอยห่างออกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อาจารย์พร
เมื่อกี้เพิ่นลืมเรียนถามเกี่ยวการทำบุญด้วยการสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อาจารย์พรฮะ
ที่ที่ที่วัดเนี่ยค่ะทีนี้จริงเท็จแค่ไหนคะท่านที่หลายๆคนมีคำถามบอกว่าการสร้างห้องน้ำเหมือนการปลดทุกข์แล้วได้บุญมากจริงแค่ไหนคะ
ฮะ ฮะ อ๋อก็ต้องบอกว่าได้บุญมากเพราะว่าเออมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่จะต้องมาใช้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีห้องน้ำมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับคน
ค่ะ
ก็ทำให้คนพ้นจากความทุกข์เราผู้ซึ่งเป็นผู้สร้างเราก็ย่อมที่จะได้ความภาคภูมิใจว่าเราเป็นผู้มีส่วนที่ทำให้คนพ้นจากความทุกข์จนพอ
ต้องเรียนให้คุณผู้ชม